เหนื่อยไหม คำถามสั้นๆ แต่ซึ้งกินใจ เหนื่อยใช่ไหม ทุกความเหนื่อยล้ามันไม่ได้ไร้ความหมายหรอกนะ บางครั้งเราก็ต้องยอมรับว่าการเดินบนเส้นทางชีวิตมันอาจไม่ราบรื่นเสมอไป แต่ขอให้คุณเชื่อไว้อย่างหนึ่งว่า ความเหนื่อยที่คุณเจอวันนี้จะกลายเป็นบทเรียนและความเข้มแข็งในวันข้างหน้า หยุดพักเถอะนะ พอได้หายใจลึกๆ สักครั้ง ชีวิตไม่ได้ต้องเร่งรีบตลอดเวลา บางครั้งการหยุดพักให้ร่างกายและหัวใจได้ฟื้นฟู ก็เป็นการเตรียมพร้อมให้ก้าวเดินต่อได้ไกลกว่าเดิม โลกนี้อาจดูโหดร้ายในบางวัน แต่ก็ยังมีความสวยงามรอให้คุณพบเจออยู่เสมอ ไม่ว่าจะเจออะไรอยู่ตอนนี้ เชื่อว่าคุณจะผ่านมันไปได้ เพราะคุณเข้มแข็งกว่าที่คุณคิดไว้มากนัก และหากวันไหนรู้สึกอ่อนแอ อย่าลืมนะ คุณไม่ได้อยู่คนเดียว บางครั้งการเหนื่อยล้าไม่ได้แปลว่าคุณอ่อนแอ แต่มันเป็นสัญญาณว่าคุณพยายามอย่างดีที่สุดแล้ว การได้รู้สึกท้อแท้หรือหมดแรงเป็นเรื่องปกติของคนที่มีหัวใจ มีความฝันและกำลังสู้กับอะไรบางอย่างอยู่ ลองมองกลับไปสิ คุณผ่านอะไรมาตั้งมากมาย เหนื่อยนี่ก็เป็นแค่อีกช่วงเวลาหนึ่งที่ท้าทายเท่านั้นเอง ความเข้มแข็งที่คุณมี มันอาจจะถูกซ่อนไว้ภายในลึกๆ และเมื่อถึงเวลาจริงๆ คุณจะลุกขึ้นมาและก้าวต่อไปได้อย่างสง่างาม และอย่าลืมว่าการพักผ่อนคือส่วนหนึ่งของการเติบโต บางวันเราแค่ต้องหยุดเพื่อฟังเสียงหัวใจตัวเอง ให้เวลาได้พักหายใจ และเตือนตัวเองว่าเราเดินมาไกลแค่ไหนแล้ว ไม่ต้องเร่งรีบไปเท่าทุกคน ขอให้คุณเดินในจังหวะที่สบายใจ เพราะสุดท้ายแล้วเส้นทางนี้เป็นของคุณ และคุณจะไปถึงที่ที่ฝันเอาไว้ได้แน่นอน ขอแค่คุณอย่าหยุดเชื่อในตัวคุณเอง เป็นเรื่องปกติมากๆ ที่ทุกคนจะมีความเหนื่อย ความล้า ความท้อแท้ที่เกิดขึ้นกับทุกคน ทุกปัญหาก็คือบทเรียนที่ทำให้ทุกคนได้เติบโต เหนื่อยนักก็พัก ทำในสิ่งที่สบายใจ แล้วเริ่มต้นใหม่ สู้ใหม่ ยิ้มรับกับทุกๆ ปัญหา แล้วเดินหน้าไปต่อกันนะคะ เติมเต็มชีวิตขอเป็นกำลังใจให้กับทุกๆ คนค่ะ ด้วยรักและปรารถนาดี และหากชอบคลิปนี้หรือเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ สามารถกดถูกใจและกดติดตามช่อง กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจดีๆ ให้แก่กันด้วยนะคะ เติมเต็มชีวิตลาไปก่อนค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ